ที่ฟิวเจอร์รังสิตมีร้านแบบนี้แล้วนะทุกคนซูชิ
อืม
hand roll ที่เสิร์ฟให้ทีละคำแล้วมีเชฟมายืนทำให้ดูสดๆแบบนี้ให้ feel เหมือนกิน Omakase แต่เราเลือกของที่ต้องการได้เลยโบลองแล้ววัตถุดิบเขาพรีเมียมจริงๆเขาส่งตรงจากญี่ปุ่นทุกอย่าง
คือ สายปลาดิบโบว่าร้านเนี้ยพลาดไม่ได้เลยนะ
ควรรีบส่งไปชวนเพื่อนที่อยากพามานั่งบาร์เก๋ๆด้วยกัน แล้วข้าวด้งเนื้อวากิว เอ ไฟว์ จานเนี้ยโอ้โหเนื้อโคตรหอมพิกัดร้านเนี่ยนะจะอยู่ในฟิวเจอร์รังสิตโซน
พิ
Zpell ชั้น สอง ฝั่ง East ร้าน Haku Sushi Bar เข้ามาก็เลือกได้เลยว่าอยากนั่งบาร์ไหนจะมีเชฟประจำคอยเสิร์ฟอาหารให้เราอยู่เนี่ยเขาจะเน้นประสบการณ์แบบซูชิบาร์เราเชฟเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาจากญี่ปุ่น
ที่
คือบอกเลยว่าสดใหม่แบบไม่ต้องกลัวเลยโอ้โห
โอ้
อันนี้เนื้อหมึกหนึบๆตัดกับอูนิหวานๆลงตัวมาก มาไดเลมอนเจลลี่อันนี้หั่นมาเนื้อหนาๆแล้วบีบเลมอนลงไปเนี่ยแหละคือความเปรี้ยวสดชื่นแล้วปลาเขาเนื้อแน่นหวานมาก มาที่เมนูข้าวด้งกันบางจานเนี่ยของคุณปอปอสั่งมาเป็น Shiromi Don จะได้ปลามาทั้งหมด สี่ แบบแซลมอน ชิมาจิ มาไดฮามาจิ แล้วคือมันน่ากินมากโบต้องขอแย่งมาชิมเลย คือถ้าคนที่ตามโบจะสังเกตว่าปกติโบไม่ค่อยถนัดกินปลาดิบเท่าไหร่ แต่ร้านเนี้ยทำให้คนที่ไม่อินปลาดิบแบบโบว้าวมาก ส่วนอิคุระนี่ของโปรดอยู่แล้วเขาให้มาแบบจัดเต็ม ส่วนของโบจานเนี้ยสั่งมาเป็น เอ ไฟว์ วากิวด้งเนื้อสวย burn มาแบบพอดีแล้วหอมมาก เขาให้มาทั้งหมด สาม ชิ้นใหญ่ๆนะ แต่แบบอยากได้อีกสัก สิบ ชิ้นได้ไหม ส่วนเทมปุระจานนี้ทอดมาได้กรอบแบบโบกินเพลินเลยแต่คุณปอปอบอกว่าแอบเลี่ยนนิดหน่อย ทุกคนไข่ปลาคาเวียร์หอมมาก แล้วคนที่ชอบกินแป้งแบบโบรักข้าวร้านนี้มากเขาปรุงมาได้อร่อยเปรี้ยวนิดๆ สรุปวันนี้เต็ม สิบ ให้ สิบโบ enjoy มาก ส่วนคุณปอปอผู้กินปลาดิบมาแล้วทั่วญี่ปุ่นก็ confirm ว่าร้านเนี้ยของดี มาเลยทุกคนมาจัดกัน